ได้เกิดพายุฤดูร้อนฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกในพื้นที่3ตำบลของอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารได้แก่ตำบลพังแดงตำบลหนองแคนตำบลดงหลวงอำเภอดงหลวงทำให้บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายสภาพบ้านแต่ละหลังอยู่ในสภาพหลังคาเปิดสังกะสีปลิวหายว่อนข้าวของภายในบ้านเสียหายนอกจากนี้ยังมีต้นไม้ใหญ่หักโค่นทำให้ไฟฟ้าดับหลายชั่วโมงมีบ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายเบื้องต้นจำนวน49หลังคาเรือนรวม3ตำบลและคาดว่าจะมีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนและเกิดความเสียหายเพิ่มขึ้นอีกเนื่องจากการสำรวจยังไม่แล้วเสร็จ ทางด้านนายบรรจงชัยเพชรนายกเทศมนตรีตำบลหนองแคนพร้อมนายกิจกรรมเชื้อคำฮดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพังแดงนายฤทธิ์สอนทรงแสงฤทธิ์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลพังแดงพร้อมกับเจ้าหน้าที่และผู้นำชุมชนได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายในเบื้องต้นพร้อมนำเครื่องอุปโภคบริโภคแจกจ่ายกับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์พายุฤดูร้อนในครั้งนี้ก่อนที่จะดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนตามขั้นตอนต่อไป ไกรสมุทรนามโพไซรายงาน บริษัทเกษมชัยฟู้ดจำกัดจัดงานโบอิ้ง747นางฟ้าปาร์ตี้โฟมครั้งที่1ส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์ 2024 ให้กับประชาชนได้สนุกสนานได้เปิดให้เข้าชมงานฟรี บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความสนุกสนานของผู้ที่ไปร่วมงานเป็นจำนวนมากประกอบกับแสงสีเสียงตระการตาดนตรีสนุกสุดเหวี่ยงภายในงานยังมีอาหารจำหน่ายอีกมากมาย ด้านนายโกจนาสอนมยุราผู้บริหารกล่าวว่าการจัดงานโบอิ้ง747นางฟ้าปาร์ตี้โฟมเพื่อให้ทุกคนในครอบครัวได้มีความสุขส่งท้ายสงกรานต์นอกจากนี้ในวันที่ 19 เมษายนนี้จะมีนักดนตรีวงคาราบาวมาจากวัดพระบาทน้ำพุมาแสดงเพื่อเปิดรับเงินบริจาคไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงและผู้ป่วยโรคมะเร็งระยะสุดท้ายจึงขอเชิญพ่อแม่พี่น้องเข้าร่วมงาน นอกจากนี้ทางตลาดมีตติ้งโบอิ้ง747ได้เปิดเพิ่มอีก2วันเป็น5วันจากปกติเปิดวันเสาร์และวันอาทิตย์เพิ่มเป็นวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์โดยเปิดให้บริการตั้งแต่ 15 นาฬิกาเป็นต้นไป ทีมข่าว Tiger News รายงาน ร้านป้าเบิ้มร้านก๋วยเตี๋ยวไทยตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลศรีนพมาศอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เต็มไปด้วยความคึกคักมีลูกค้าเดินทางไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณชามละแค่10 บาทกันอย่างต่อเนื่องขณะที่นางสมบัติชัยชนะหรือป้าเบิ้มเจ้าของร้านเร่งมือทำก๋วยเตี๋ยวตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ยังมีเย็นตาโฟเนื้อเปื่อยราคาเพียงชามละ10 บาทส่วนราดหน้าผัดซีอิ๊วก๋วยจั๊บชามละ20 บาทและมีอาหารทานเล่นอย่างลูกชิ้นทอดฮอทดอกทอดขนมครกโบราณและน้ำแข็งใสไว้ให้บริการเรียกว่าได้ทั้งอิ่มท้องและประหยัดเงินในกระเป๋า ป้าเบิ้มเปิดเผยว่าได้เปิดขายก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ เมื่อตนเองในอายุ 15 ปีก็ต่อยอดสูตรก๋วยเตี๋ยวโบราณโดยปรับบริเวณหน้าบ้านเป็นร้าน จนถึงปัจจุบันมีอายุ 73 ปีแล้ว รวมเปิดร้านมายาวนานเกือบ 60 ปี เริ่มตั้งแต่ราคาชามละ 50 สตางค์จนปัจจุบันอยู่ที่ชามละ 10 บาท และยังไม่คิดปรับขึ้นราคาเนื่องจากเห็นใจคนที่มีรายได้น้อย สำหรับร้านป้าเบิ้มเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกามีลูกค้าทุกเพศทุกวัยตลอดทั้งวัน แต่ละวันจะขายได้ประมาณวันละ 2,000 จนถึง 2,500 บาท แม้กำไรจะน้อยแต่ก็พออยู่ได้ นาคาคาดรถดำรายงาน พบต้นประดู่ขนาด1คนโอบสูง 3 เมตร บริเวณกลางลำต้นมีรูปเหมือนลิงหรือคน นั่งหันหน้าแลมองคนที่เดินผ่านไปมา บริเวณข้างกวานพะเยา ตรงข้ามกับร้านกาแฟพันไทยสาขากวานพะเยา ซึ่งสร้างความแปลกใจกับนักท่องเที่ยวที่มานั่งจิบดื่มกาแฟเป็นอย่างยิ่ง จนผู้สื่อข่าวต้องเข้าไปพิสูจน์และพบว่ามีรูปร่างเหมือนกับทั้งคนและลิง เป็นกิ่งไม้ดัดโค้งแบบธรรมชาติ แต่ดันมีรูปร่างคล้ายกับคนและลิงนั่งอยู่บนต้นไม้ จากการสังเกตต้นประดู่มีลำต้นเท่ากับ1คนโอบสูงประมาณ 3 เมตร แผ่กิ่งก้านสาขา ซึ่งบริเวณลำต้นเป็นตะปุ่มตะป่ำและตรงกลางกิ่งลำต้นมีลักษณะคล้ายกับลิงหรือคนนั่งหันหน้ามองผู้คนที่เดินผ่านไปมา และถ้าหากลูกค้าร้านกาแฟหันหน้าไปมองทางกวานพะเยา ก็จะมองเห็นเหมือนลิงหรือคนนั่งมองหรือเหลียวมองตามจนเป็นที่สนใจและแปลกแก่ผู้ที่พบเห็น ปัณวิทย์อยู่ดี รายงาน